สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน บ่ายนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมเคียงเอกพล เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสซิลิส ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับภาพรวมและบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้นะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสิบสี่ เรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำในประเทศกันก่อนนะครับ ราคาทองคำสมาคมนะครับ ประกาศล่าสุดเนี่ยคือบ่ายสองโมงยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นครั้งที่สาม โดยทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ปรับตัวบวกมาจากครั้งที่สองเนี่ย ห้าสิบ บาท เท่ากับว่าก่อนครั้งแรกที่ประกาศเปิดมาเลยเนี่ย บวกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของราคาทองคำออสซิลิสกันบ้างนะครับ ราคาทองคำออสซิลิสนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ออสซิลิสนะครับ ขายที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบแปด นะครับ แล้วก็รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็บวกมา สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของกองทุนรายใหญ่ กองทุน เอส พี ดี อาร์ กันบ้างนะครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับผม มีการขายออก หนึ่งจุดหนึ่งหก ตันนะครับ โดยถือครองล่าสุดเนี่ยที่ หนึ่งพันยี่สิบจุดหกสาม ตันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเลขที่น่าติดตามช่วงค่ำของวันนี้นะครับ มีตัวเลขที่น่าจับตามองเลยคือตอนหนึ่งทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับผม เป็นดัชนียอดค้าปลีกนะครับผม ซึ่งตัวเลขเนี่ยน้อยกว่าตัวเลขคาดการณ์เนี่ยครับ น้อยกว่าความเป็นจริงในครั้งก่อนนะครับ ก็จะส่งผลบวกกับราคาทองคำนะครับผม แล้วก็มีข่าวรองลงมานะครับ ก็คือตอน สองทุ่มสิบห้า นะครับ ก็จะมีในส่วนของดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับผม ก็ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยมากกว่าความเป็นจริงในครั้งก่อน ก็จะส่งผลลบกับราคาทองคำนะครับ ก็คืนนี้ตลาดคงให้การติดตามข่าวของดัชนียอดค้าปลีกนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของเงินบาทกันบ้างนะครับ เงินบาทปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ จากเมื่อเช้านี้นะครับผมที่จะอยู่บริเวณ สามสิบสามจุดสี่หก สตางค์นะครับ ปัจจุบันจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่เอ็ด สตางค์นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของดอลลาร์สหรัฐกันบ้างนะครับ ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับ จากเมื่อเช้าที่บริเวณ เก้าสิบสองจุดเจ็ดสาม ปัจจุบันจะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดหกแปด นะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับ จากกราฟ Time Frame Day สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับผม ราคาช่วงเช้ามีการปรับตัวขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยใกล้จะมาชนแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า แล้วนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับมองว่าหากราคานะครับผม มาชนแนวต้านเนี่ย อาจจะเผชิญแรงขาย ทำกำไรออกมาส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะพักตัวลงมานะครับ เนื่องจากว่าภาพรวม ราคาทองคำเนี่ย แนวโน้มใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่ หากสามารถแบบปรับตัวอยู่เหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ได้นะครับ อันเนี้ย ก็จะมีสัญญาณที่ชัดเจน เชิงบวกมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับกลยุทธ์วันนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับ เล่นตามกรอบ trend line แนวรับแนวต้านนะครับ หากใครที่ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีการซื้อมาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับผม ก็อาจจะ ทำการขายเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นก่อนนะครับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็รอจังหวะย่อเนี่ย ค่อยหาจังหวะเข้าซื้อใหม่นะครับ โดยมีแนวรับนะครับ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมหรือถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับ กับในส่วนของแนวรับที่ลึกลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ก็ตอนนี้ครับผม สัญญาณ indicator นะครับผมอันนี้เป็นโมเมนตัม การซื้อการขายนะครับตอนนี้ เริ่มมาอยู่ในส่วนของ Overbought แล้ว ก็ตามเทคนิคเนี่ยราคาอาจจะมีการปรับตัวย่อลงมาก่อน นะครับ ก็หวังว่านะครับผมคุณผู้ชมนะครับควรบริหาร พอร์ตของตัวเองในช่วงนี้ให้ดีๆนะครับผมรอจังหวะเข้าซื้อ ตาม trend line นะครับ สำหรับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับผมที่สนใจ จะเปิดบัญชีการลงทุนกับบริษัทออสซิลิสนะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถ ติดต่อได้ตามข้อมูลที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบ รายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ